นี่ผมแค่แวบปุ๊บสามองค์นี้เท่าไหร่สามองค์บนเท่าไหร่ครับนี่ผมเห็นแวบเดียวเนี่ยคนนี้ได้ตังค์สามองค์นี้ อยากขายเท่าไหร่ ใจมีจะมีในใจไหมสามองค์ห้าแสนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่องค์องค์
องค์หนึ่งห้าแสนหมายถึงองค์หนึ่งห้าแสนหรือสามองค์ห้าแสนองค์เดียวห้าแสนปล่อยไม่ได้เพราะมันแพงเกินไปไม่กล้าต่อเลย อย่างนี้ ถ้าผมจะเลือกสององค์ห้าแสนได้ไหมเอาแค่เอาสององค์ห้าแสนและถ้าโอเคผมจะส่องแต่ผมเห็นแวบๆเนี่ยคนนี้น่าจะได้ตังค์
ได้ได้เพิ่มมากมากกว่านี้ไหมครับถ้าสององค์ห้าแสนเพราะเพิ่งมาเจอพี่บอยครั้งแรก
แล้วเจอผมเนี่ยได้ตังค์แน่สององค์หกแสนถูกไหมผมจะได้ค่อยๆดูว่าจะเอาไหมดูก่อนนะสรุปสององค์หกแสนแน่นะ ห้าแสนห้าได้ไหม
ไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาหกแสนนะโอเคเขาบอกว่าเป็น rare item นะเพื่อนๆดูนะสนิมทั้งเหรียญเลย rare item สององค์หกแสนนี่ผมยังไม่ส่องถ้าส่องแล้วเหลือห้าแสนได้ไหม
มันก็
โอเคสององค์หกแสนนะเดี๋ยวผมดูนะสนิมทั้งเหรียญเลยโอเค เอาเงินให้พี่เขาหกแสนเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะดูไว้นะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าการจ่ายตังค์จริงๆเป็นยังไงนะ